จ้า สวัสดีจ้า แม่บุญล้อมบ้านนอกบ้านนากับมาคือเก่าเด้อลูกๆหลานๆพี่ๆน้องๆนี่ละมื้อนี้สิขัวเนี่ยหรืออ่อมเนื้อหรือขัวเนื้อบ้านเฮานี่ล่ะอ่อมเนื้อบ้านเฮานี่ล่ะลูกนี่ผัก มีผักชีลาวมีผักกาดดอก มีหอม แต่ก็ใส่บะเขือนำผักอีตู่หอมๆนี่ใส่แม่ก็ล้างสะอาดแล้วสามสี่น้ำแล้วมาแช่ไว้นี่ใส่บะเขือนี่ก็ แล้วอ่อมใส่กันนี่เนื้อนี่เนื้อแม่นี่กับผสมมันจังน้อยเนื้องัว นี่แหละอ่อมกินแล้วก็นี่พริกแกงแม่ก็บ่ได้เฮ็ดยากลูกแม่ตำเอา แม่ใส่ไอ้พริกเขียวพริกแดงแล้วก็ ผักข่าหอมแดงกระเทียม ตำใส่กันแล้วตำหยาบๆดอกลูกนี่แหละแล้วก็อันนี้ถ้าเอาใส่ตะไคร้ใบมะกรูดอีกนี่ ถ้าเอาใส่ผสมกันไปนี่ล่ะอ่อมเนี่ยใส่ปลาแดกนัวๆบ้านเฮา อันนี้เด้อขั้นตอนแม่ก็ง่ายๆเนี่ยลูกอันเฮ็ดบ้านๆเฮานี่ล่ะแซ่บๆแซ่บแม่ดอก <laughs> เบิ่งเอาเนี่ยอันแม่เอาพริกที่แม่ตำไว้พริกแกงเนี่ยพริกแกงอ่อม เสียงมันสิดังจักหน่อย พริกแกงอ่อมใส่น้ำมันจักหน่อยนี่ลูกมาคั่วมาผัดหรือมาคั่วมันหอมนี่ กระทะกับกระทะบ้านๆไฟบ้านๆนี่ล่ะมันจั่งแซ่บจั่งหอม แม่มักแบบนี้ล่ะจะจะเนี่ยหอมหอมหอมแล้วถือกินน้ำแม่บ่จ้า ถือกินน้ำแม่บ่ลูกๆนี่แกงอ่อม ขวดอันนี้มันหอมแล้วพี่แกงเขาก็จะเอาเนื้อที่แม่ซอยไว้เนี่ยเราใส่นี่แหละ ติดมันจะน้อยเนื้องัวเด้อลูกเนื้อวัว แต่ไปบ่กินงัวก็เอาหมูเอาไก่เฮ็ดได้สูตรเดียวกันนี่แหละลูกคนบ้านเฮา เนื้อก็คงสิเริ่มได้ที่แล้วล่ะลูกสักพักหนึ่งก่อน แม่สิเอาผักเอาหยังใส่ตามปรุงเครื่อง อันนี้เราอยากเอาเครื่องใส่ก็ได้เอาใส่ไผกินชูรสก็เอาใส่ลูกแล้วก็ ใส่น้ำปลาใส่เกลือจักหน่อยแล้วก็ใส่ปลาร้าลงไปเลยพร้อมกัน ถ้ามันได้ที่เราก็เอาน้ำใส่ให้มันพอเป็นน้ำแบบพอน้ำเดือดพอปะกาว่าเนื้อมันสุกแล้วเราก็เอาผักใส่ จ้า เนื้อแม่ก็ได้แล้วนะแม่สิใส่มะเขือก่อนเด้อมะเขือมันแข็งแม่ก็เอามะเขือใส่ก่อน แล้วจะค่อยเอาผักอันรวมตามมาลูก นี่ล่ะ สูตรนี้ไผสิใส่ไก่ใส่หมูก็ได้คันคนบ่กินเนื้อนะลูกเอาเป็นหมูเป็นไก่ก็ได้จ้า แม่เอาผักผักรวมใส่เด้อนะแม่ใส่บักเขือก่อนเพราะบักเขือมันจะแข็ง ใส่ผักรวมลงไปแล้วก็ใส่ซ้ำนี่แล้วลูกอ่ะแม่ก็จะคนคนคนแล้วก็ใกล้หิวข้าวแล้วล่ะตอนเนี้ย สุกแล้วก็มาเด้อมากินนำแม่เด้อลูกๆหลานๆแม่บุญล้อมบ้านนอกบ้านนา พี่ๆน้องๆเอามักก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เด้อเพราะมีหมู่คอมเมนต์มาบอกนำแม่เด้อ ความสะอาดก็มีอยู่ดอกลูกอืมกระทะดำๆมันก็แซ่บอยู่นี่ล่ะมันแซ่บมันกระทะดำเด้อ <laughs> จ้าแม่บุญล้อมบ้านนอกบ้านนามื้อนี้สวัสดีเด้อจ้ามามากินข้าวนำแม่
กระทะเหลือง